การความปลอดภัยทางถนนบริเวณ ลานครู อนุสาวรีย์ครูบาศรีวิชัย
ว่ามีความยินดีเป็นอย่างยิ่งที่ได้รับมอบหมายให้มาเป็นประธานในพิธีเปิดจุด ตรวจบูรณาการ หัวหน้าอุทยานสุเทพปุย กลุ่มพลังมวลชนตลอดจน ท่านผู้มีเกียรติที่
บูรณาการเพื่อป้องกันและลดอุบัติเหตุ
ส่งรูปให้หน่อยนะครับพี่
ทางถนน
รูปให้หน่อยนะครับ
ร่วมที่กำลังร่วมกันระหว่างเจ้าที่ฝ่ายปกครอง เจ้าที่ตำรวจอพปร ถนนช่วงเทศกาลปีใหม่ ซึ่งศูนย์อำนวยการความปลอดหน่วยงานราชการ สถานีตำรวจ ภูพิงค์ทางการดำเนินงานตามแผนบูรณาการป้องกันลดอุบัติเหตุทางถนนช่วงเทศกาล
หลัง 3 2 1 นะคะ 3 2 1 ค่ะ ค่ะ เรียบร้อยแล้วนะคะ จุดตรวจบูรณาการอำนวยการแรกจุดครูบาเจ้าศรีวิชัยนะคะ เป็นจุดที่1นะคะ จุดตรวจที่1ของเทศบาลโควิด-19 เพราะฉะนั้นการรวมตัวของเราจะใช้เวลา
อย่างเข้มแข็งและต่อเนื่องเพื่อลดปัจจัยเสี่ยงการเกิดอุบัติเหตุทางถนน รวมถึงดูแลความปลอดภัยดีอ่อน รองผู้ว่าราชการจังหวัดเชียงใหม่ ได้กล่าวเปิดจุดตรวจบูรณาการทางความปลอดภัยทางถนนเทศกาลปีใหม่ 2564 และมอบนโยบายแก่ผู้ปฏิบัติงานในลำดับต่อไป ขอกราบเรียนเชิญครับ
ขอเรียนเชิญท่านผู้ใหญ่บ้านหมู่ที่ 9 ท่านขจรประเสริฐศรีนะคะ เป็นตัวแทนรับมอบ ตอนนี้ทางเทศบาลตำบลสุเทพของเรามีอาหารว่างรับรองทุกท่านที่มาร่วมกิจกรรม